สิบกว่าปีที่เราโตมา ต้องอยู่ในห้องเรียน เจอติวเตอร์ แล้วก็สนามแข่งไม่รู้กี่สนาม อยากลองทำอะไรใหม่ๆ แต่ก็กลัวจะไม่เก่งสักอย่าง ทุกครั้งที่เราต้องเลือก เราไม่เคยมั่นใจในสิ่งที่เลือกเลย
กรุณาเลือกคณะที่คุณถนัด
แล้วลูกจะเรียนเรียนวิศวะเหมือนพ่อสิ
ตั้งใจ
ไปทางไหนก็ไปไม่สุดสักทาง มันจะมีที่ไหนที่เห็นค่า และต่อยอดจากสิ่งที่เรามีได้บ้าง
ที่ DPU ทุกคนที่เนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดในการเรียน ให้ทุกคนได้ค้นพบศักยภาพลับในตัวเอง ระเบิดพลังสู่อนาคตที่เลือกได้เองจริง ๆ สักที ไม่ว่าจะสนใจบริหารธุรกิจ หรือชอบสร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ เรียนรู้การสร้างธุรกิจที่เข้าใจลูกค้า สร้างเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์โลกอนาคต ให้เราได้ลองใช้เครื่องมือจริงแบบไม่กัก เป็นตัวจริงที่เก่งสุดในสายบัญชี บริหาร วิศวะ ทำงานร่วมกับธุรกิจระดับแนวหน้าในเอเชีย สร้างเพื่อนธุรกิจและศิษย์เก่าตัวตึง เปลี่ยนชีวิตในมหาวิทยาลัยให้กลายเป็นพื้นที่สร้างธุรกิจและนวัตกรรม เพราะศักยภาพในตัวเราทุกคนคือ the one and only ที่ไม่มีใครเหมือน ให้คุณได้สัมผัสโลกธุรกิจจริง ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ DPU ทลายกำแพงคณะ รวมศาสตร์ Innovation Plus ด้วยศาสตร์ Potentialigence คอนเซปต์ใหม่แห่งการสร้างคนด้วยศักยภาพ ได้มากกว่านวัตกรรม คือการสร้างอนาคต มั่นใจว่าจะเลือกคณะที่ใช่กับ สี่ ปีที่คุ้มค่า และโอกาสที่กว้างกว่า ทลายกำแพงคณะที่ DPU ปลุกศักยภาพเปลี่ยนอนาคต
กรุณาเลือกคณะที่คุณถนัด